น้องม.5 นะครับ ถ้าเวลาพี่ป๊อปจะท่องสูตรตรีโกณ พี่ป๊อปจะเลือกท่องแค่เป็นระบบแบบนี้ประมาณนี้ เด็กๆดูนะ พี่ป๊อปจะท่อง sin a บวก b sin a บวก b พี่ป๊อปท่อง sin a cos b บวก cos a sin b พี่ป๊อปเลือกท่องตัวเดียว หลายคนถาม อ้าวทำไมเลือกท่องตัวเดียว เพราะว่าพี่ป๊อปจำว่าถ้ามันเป็นลบ เครื่องหมายตัวนี้มันก็ลบ งั้นพี่ป๊อปเลือกจำตัวบวกอย่างเดียว sin a บวก b sin a cos b บวก cos a sin b ถามว่าทำไมถึงจำแค่ sin a บวก b เพราะว่าสุดท้ายเวลาก่อสูตรเนี้ยมันสามารถก่อให้เกิดสูตร sin 2a ได้ sin 2a หรือ sin ของมุม 2 เท่า มันคือ sin a บวก a sin a บวก a ก็คือ sin a cos a บวก cos a sin a ซึ่งตัวนี้ sin a cos a cos a sin a ตัวเดียวกัน มันจึงรวมมิตรได้ 2 sin a cos a ถูกปะเพราะฉะนั้นถ้าเราไปเจอสูตร cos a บวก b พี่ป๊อปก็เลยเลือกจำแค่สูตร cos a บวก b cos a บวก b ซึ่งมันก็คือ cos a cos b ลบ sin a sin b ครับ พี่ป๊อปเลือกจำสูตร cos a บวก b ว่านี่พี่ป๊อปจำแบบนี้นะ ถ้า sin นี่เครื่องหมายเหมือนกัน แต่ถ้า cos เครื่องหมายไม่เหมือนกัน เครื่องหมายตรงข้าม เพราะฉะนั้นถ้าเป็น cos a ลบ b ก็คือ cos a cos b บวก sin a sin b และจากเจ้าสูตรเนี้ยมันก็สามารถแปลงสูตรเป็นสูตร cos 2a ได้เหมือนกัน มันก็คือ cos a cos a ก็คือ cos กำลัง 2a ลบ sin a sin a ก็คือ sin กำลัง 2a จะบอกว่าเจ้าสูตรเนี้ยก็สามารถแปลงสูตรออกมาได้อีกหลายสูตรเหมือนกัน เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอ่ะพี่ป๊อปจะเลือกจำสูตรหลักเป็นหลัก แล้วก็สูตรอะไรที่มันแปลงได้ก็จะแปลงเอา แต่คราวนี้ถามว่า sin 2a cos 2a พี่ป๊อปจำไหมต้องบอกว่าจำเพราะว่าออกข้อสอบบ่อย โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยออกบ่อยมาก ดังนั้นเป็นพี่ป๊อปพี่ป๊อปก็เลือกจำอยู่ดีนะครับ เพียงแต่ว่าสูตรหลักๆจำแต่พองามพอ อย่าจำทุกอย่าง ไม่งั้นมันจะกลายเป็นท่องนกแก้วนกขุนทองนะครับ